ตอนที่ห้าสิบสาม ข้ารอให้เจ้ามาหาด้วยตัวเองอยู่นะ มันถึงเวลาที่เจ้าต้องตายแล้ว แต่เดี๋ยว อ่ะอ่ะอ้า บอกบาง ออสติน ออกัส เมื่อตะกี้เป็นการแสดงงั้นเหรอ เอ้ย อีโน่ เออ <coughs> เจ้านายฟังข้าอธิบายก่อน เมื่อตะกี้ข้าสังเกตว่าโจเซฟคิดหนี จึงแกล้งทำท่าง่ายๆว่าถูกกับดักเพื่อล่อเขาให้เข้ามา ดังนั้นจึงแสดงจนถึงที่สุดถึงกลับกล้ากัดข้างั้นสิ อืม เอ่อ เจ้านายอย่าโมโหไปเลย ก็ต้องแสดงให้สมบทบาทถึงจะทำให้โจเซฟเชื่อไงล่ะครับ ไม่ต้องพูดแล้วคราวนี้เจ้าตายแน่ อะไรนะ ไอ้เจ้าเล่ห์โจเซฟ นี่คงเป็นร่างแปลงของมัน ร่างแปลง ร่างแปลงของเจ้าชายโจเซฟถูกทำลายแล้ว หนีเร็ว ข้ายังไม่อยากตาย ออกไปจากที่นี่ไวให้ไวๆ พวกทาสแวมไพร์เหล่านี้คิดหนี เจ้านายที่เหลือก็มอบให้ข้าเถอะ ข้าจัดการตระกูลน็อกเวย์แทนท่านเอง เหลือไว้คนหนึ่ง ข้าอยากรู้ที่อยู่ของโจเซฟ ครับเจ้านาย โอ้ย อย่าช่วยด้วย หืม รวดเร็วมาก ตอนที่พบกันครั้งแรกท่าทางของออสตินยังดูอ่อนแออยู่เลย แค่เพียงไม่นานความสามารถของเขาก็แข็งแกร่งขนาดนี้เชียว เจ้านายตระกูลน็อกเวย์ถูกกำจัดแล้ว นี่คือคนที่ข้าไว้ชีวิตตามคำสั่งของท่าน อย่า อย่าฆ่าข้าเลย ออสตินเจ้า แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เป็นอะไรไปครับเจ้านาย ไม่มีอะไร มาสอบเจ้าทาสแวมไพร์คนนี้ก่อน ค่อยว่ากัน เรื่องของออสตินไว้พูดกันคราวหลังแล้วกัน ครับ อีโน่สงสัยอะไรน่ะ